วันนี้ ทำงานนะนั่งทำงานไปดูข่าวสารไปนะครับดู Facebook ไป ก็เลื่อนมาเจอนะ การให้ข่าวของ กองทัพนะ ในส่วนของก็หนีไม่พ้นไอ้รถสไตรเกอร์นั่นแหละนะครับที่ใช้งบมากกว่า 4,500 ล้านซื้อ 50 คันนะตกคันละ 90 ล้าน นะโดยเอางบภาษีประชาชนเนี่ยไปซื้อ เราต้องเท้าความกันก่อนนะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืองบภาษีประชาชน นะ เงินที่รัฐบาลใช้ทุกบาททุกสตางค์ ค่าจ้าง เงินเดือนสวัสดิการโบนัส แม้กระทั่ง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่กองทัพนะใช้ในการหล่อเลี้ยงบุคลากรในกองทัพ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะ ซื้อรถถัง ซื้อเครื่องบินซื้อยานเกราะ ซื้อรถยกพลขึ้นบก ซื้อเรือดำน้ำ ท่านว่าเงินพวกนี้มันคือเงินใคร คือเงินภาษีประชาชนถูกไหม วันนี้เนี่ย ถามกลับทุกๆหน่วยงานที่เป็นราชการเนี่ยนะ คุณอยู่ได้กับภาษีประชาชนถูกไหม วันนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโต สำหรับรองโฆษกทหารบกถูกไหมออกมาพูดเลยเฮ้ย ชาวโซเชียลเนี่ยชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะรวมทั้งสื่อบางช่องเนี่ยเบาๆกันหน่อย วิจารณ์อะไรเนี่ยนะ ช่วยเบาหน่อย ในกรณีซื้อรถยานหุ้มเกราะสไตรเกอร์มา 4,500 ล้านเนี่ยอย่าวิจารณ์ได้ไหม ช่วยเงียบๆปากหน่อยได้ไหม นะ คุยกับประชาชน นะเป็นรองโฆษกผู้หญิงไม่รู้ไม่อยากเอ่ยชื่อไม่พาดพิงชื่อ ตรงๆแต่ขอวิจารณ์หน่อยเถอะ วันนี้มึงยังเป็นคนไทยอยู่ไหม นะรองโฆษกคนเนี้ย วันนี้มึงยังเป็นคนไทยอยู่ไหม ถ้าเป็นคนไทย ถ้าใส่เครื่องแบบข้าราชการ วันนี้คุณห้ามได้ไหม ห้ามประชาชนวิจารณ์คุณได้ไหม ห้ามวิจารณ์ห้ามด่าได้ไหม ฮะ แสดงว่าวันนี้เวลาคุณออกไปทำงานไม่มีจิตสำนึกเลยสิว่าเงินเดือนเนี่ยนะทุกบาททุกสตางค์ของคุณน่ะที่คุณใช้อยู่เนี่ย ที่คุณเอาจับจ่ายใช้สอยอยู่เนี่ยในฐานะเป็นข้าราชการทหารเนี่ย เอาไป เลี้ยงชีพเนี่ยเอาไปเลี้ยงครอบครัวคุณเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันคือเงินภาษีประชาชน วันนี้คุณเป็นข้าราชการพี่น้องนะ วันนี้รองโฆษกก็เป็นอะไรเป็นข้าราชการ เงินทุกบาทคือเงินภาษีประชาชนเงินที่ใช้จับจ่ายทุกบาทคือเงินภาษีประชาชนเงินที่เอาไปเลี้ยงลูกคือเงินภาษีประชาชนวันนี้ถามกลับ ประชาชนวิจารณ์คุณได้ไหม วันนี้คุณบอกว่าจะใช้กฎหมายในการที่จะมาปราม ในการที่จะมาเอาผิดกดหัวประชาชนเนี่ย ถามว่าวันนี้ นะ กองทัพเนี่ย นะ จะซื้อรถสไตรเกอร์ 4,500 ล้านเนี่ยประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินภาษีตรงนี้ มันจะวิจารณ์ไม่ได้เลยเหรอวะหรือไงวะ ไอชิบหาย วันนี้วิจารณ์ได้ไหม ก็ในเมื่อเกิดมาเป็นข้าราชบริพาร เกิดมาเป็นข้าราชการเกิดมากินเบี้ยหลวง เกิดมากิน ภาษีประชาชนประชาชนจ้างให้มึงไปทำงาน มึงทำงานไม่ดี มึงซื้ออุปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ซื้อเรือดำน้ำเอื้อให้กับพวกพ้องเนี่ยมันก็เห็นได้ชัด ประชาชนด่ามึงได้ไหม ในฐานะมึงเป็น บุคคลสาธารณะถูกไหม เป็นข้าราชการ เงินทุกบาทที่ใช้จ่ายในครอบครัวในแต่ละเดือนก็เงินภาษีประชาชน วันนี้ประชาชนตำหนิมึงได้ไหม ด่าได้ไหม พูดจาแรงๆได้ไหม วันนี้ความไม่สมควรมันผิดมาตั้งแต่อธิบดีผิดมาตั้งแต่รัฐมนตรีแล้ว อะไรจะใช้กฎหมายข่มขู่ประชาชนอย่าวิจารณ์นะ อย่าพูดเกินเลยนะพูดไม่จริงเนี่ยเข้าคุกนะ เฮ้ย ถามกลับ คนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยพูดกับประชาชนอย่างนี้ ฮะ วันนี้ข่าวออกมาแชร์กันว่อนเลยรองโฆษกนะทหารบกออกมานะบอกว่า เบาๆหน่อยได้ไหมอย่าวิจารณ์เงินที่ใช้ซื้อรถสไตรเกอร์ 4,500 ล้านอย่าวิจารณ์ได้ไหม ฮะ ขนาดมึงพูดอย่างเงี้ยมึงจะไม่ให้เขาด่าได้ยังไงมึงบอกว่าอย่าวิจารณ์โอเค โอเครับฟังได้ ถ้าวันนี้มึงบอกว่าไม่ซื้อแล้ว นะ 4,500 ล้านมึงไม่ซื้อแล้ว ไม่เอาแล้วมองเห็นถึงความเดือดร้อนประชาชนจริงๆ67 ล้านคนตอนนี้ไม่มีข้าวจะกิน อย่างนั้นพอให้อภัยพี่น้อง มันพอพูดได้ แต่วันนี้มึงบอกยังไม่ซื้อนะ เสแดงเหรอ ไม่รู้แดงไหนนะฟ้องกูไม่ได้ บอกว่าเลื่อนไป เลื่อนไปก่อนยังไม่ซื้อตอนนี้แต่ซื้อแน่นอน นะ50 คัน คันละ90 ล้าน โอ้แม่ง พูดเลยมหาเศรษฐีชัดๆนะ ประเทศไทยมันร่ำรวยขนาดนั้นเลยเหรอ นะ ประเทศไทยมันร่ำรวยถึงขีดสุดถึงขนาดซื้ออะไรที่แบบแม่งเป็นพันๆล้านได้เหรอตอนนี้สถานะคนไทยอะ ฮะ คนในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีอันจะแดกกันอยู่แล้ว วันนี้ประชาชนออกมาประณามออกมาด่า ออกมาตำหนิออกมากระตุกรัฐบาล กระตุกกองทัพ ว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันควรไหมกับเวลาตอนนี้เนี่ย เอาเงินมาซื้อรถถังเนี่ยมันควรไหม ไอ้ห่าเขาพูดขนาดนี้นะ เขากระตุกดังขนาดนี้สนใจไหมไม่สนใจ หยุดซื้อไหม หยุดซื้อไหมไม่หยุด อ้างว่าอะไรรู้ไหม อ้างว่ารัฐบาลเนี่ยตกลงกับสหรัฐอเมริกาการตกลงเป็นแบบ G2G เซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว แคนเซิลไม่ได้ เฮ้ยวันนี้เนี่ยประชาชนไม่มีข้าวจะแดกเนี่ยแล้วมึงไปซื้อรถถังเนี่ย เป็นเหตุผลเพียงพอไหมที่จะแคนเซิลไม่ซื้อน่ะ ฮะ มาอ้างใหญ่โตวันนี้ตั้งแต่โควิดเข้ามานะกองทัพออกไปช่วยประชาชนแจกถุงยังชีพเอ่ยนะก็ไปพ่นยา ฆ่าเชื้อโควิดเอ่ยเฮ้ยนั่นมันคือหน้าที่ เฮ้ยถามตัวเองลึกๆก่อนสิ นั่นคือหน้าที่ทำไมอ่ะมึงออกไปทำเพื่อประชาชนอย่างนั้นพ่นยาโควิดทั่วแจกถุงยังชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมึงทำอย่างนั้นมึงเป็นเหตุผลเพียงพอให้มึงจะมาซื้อรถสไตรเกอร์ 4,500 ล้านมันหักล้างกันได้เหรอวะ เฮ้ยวันนี้เนี่ย ประเทศไทยมันมาถึงขนาดนี้แล้วเหรอ ต่อไปเนี่ยกูไปฆ่าใครสักคนนึงเนี่ยนะแล้วกูมาทำดีลบล้างมันทำได้เหรออย่างนั้นเหรอเอาอย่างนั้นไหมล่ะ เฮ้ยทำไมความคิดมันอีเละอีเขลขนาดนี้วะ เป็นข้าราชการระดับผู้ใหญ่เนี่ยอ่ะเป็นผบ.ทบ.ก็ไม่ออกมาปรามลูกน้องตัวเองเลย นะไม่ออกมาปรามรองโฆษกเลยอย่าให้ข่าวไปนะมึงให้ข่าวไปอย่างนั้นเท่ากับใช้กฎหมายเนี่ยนะกดขี่ประชาชน ใช้กฎหมายปรามประชาชนไม่ให้วิจารณ์กองทัพไม่ให้วิจารณ์รัฐบาลเฮ้ย ไอชิบหาย วันนี้ประเทศไทยมาถึงตรงนี้แล้วเหรอวะ ตรงที่แม่ง ประชาชนเนี่ยพูดจาวิจารณ์อะไรไม่ได้เนี่ย นะ มึงทำงานดีบริหารประเทศดี นะ รู้นะ สมควรไม่สมควรจะซื้ออะไรช่วงไหนอะไรยังไงรู้เงินในกระเป๋าตัวเองทำได้ขนาดไหนยังไง มึงไม่ทำ วันนี้วิกฤตแม่งจะชิบหายกันทั่วโลก แต่มีหนึ่งประเทศนะครับใจปั้มมากเลยซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นอ้างว่า มึงอ้างว่า มันเป็นโครงการที่อนุมัติมาก่อนหน้านี้ มึงเนี่ยนะ พูดอะไรมึงไม่คิดเลย ถ้ามึงบอกว่าเป็นโครงการที่มันอนุมัติมาก่อนหน้านี้มึงเท่ากับขยายแผลตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะโครงการที่มึงอนุมัติเป็นหลายพันล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยมันอนุมัติตอนมึงเป็นอะไร เป็นคสช.เป็นเผด็จการ เผด็จการ แล้ว เอาเงินภาษีประชาชนมาใช้อีเละอีเขลขนาดนี้เลยเหรอวะ โดยประชาชนไม่รู้ไง ไอ้รองโฆษกไอ้หาเอ้ย นะไอ้ชิบหาย มึงออกมาพูดว่าไง ไม่รู้ก็ให้ถามกองทัพเซ ฮะ ไม่รู้ก็ให้ถามเสนาธิการ สัมภาวุธเซ ถามจริงอะทุกวันนี้มึงทำอะไรประชาชนรู้อะไรก่อนล่วงหน้ามั่งไหมซื้ออะไรแต่ละพันมันไม่ทีนึงไม่ใช่พันล้านนะหลายพันล้าน หลายหมื่นล้านประชาชนรู้ล่วงหน้าไหม ฮะ ประชาชนนั่งเทียนได้ไหม แล้วประชาชนเนี่ยเขาจะมีเวลาไหนมานั่งจับผิดมึง เพราะอะไร เพราะประชาชนเขาเชื่อใจ นะมอบเงินให้มึงเนี่ยจัดสรรปันส่วนดูแลประเทศดีๆ ไม่ใช่ให้มึงมาแอบซื้อรถถังกันอย่างนี้ไม่ใช่ให้มึงเอางบเนี่ยนะที่เป็นงบกลางเป็นงบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของประชาชนที่มาจากภาษีประชาชนเนี่ยนะ มาปรนเปรอพรรคพวกพ้องด้วยกัน ประชาชนเขารับไม่ได้ ประชาชนวันนี้ถ้ามึงจะแจ้งความจับใครเนี่ยนะที่เขาออกมาวิจารณ์มึงแจ้งความจับได้ทั่วประเทศ วันนี้รัฐบาลทำดี วันนี้กองทัพทำดีรู้กาลเทศะอันไหนควรซื้อไม่ควรซื้อเพราะนั่นคือเงินภาษีประชาชนมึงไม่รู้เลยมึงใช้ดะเลยเพราะอะไรเพราะเงินที่ใช้อ่ะมันไม่ใช่เงินพวกมึง ใช้แบบโอเคใครก็ได้อ่ะผมก็ได้ใครก็ได้ใช้ไปเถอะก็ไม่ใช่เงินผมอ่ะ ฮะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผมหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงผมจะใช้ อีเละอีเขลยังไงก็ได้ ก็ใช้สิก็ไม่ใช่เงินผมอ่ะ คุณคิดอย่างนั้นนะ คุณคิดได้ยังไง คุณไม่สมควรคิดผิดตั้งแต่เริ่มที่จะจัดซื้อแล้วทีนี้การจัดซื้อรถอะไรก็ดีเรือยกพลขึ้นบกเหรอ ก็ดีเนี่ย ประชาชนเนี่ยรู้กับมึงไหมเวลามึงไปแอบซื้อกันเนี่ย มารู้แม่งทีหลังทุกทีทำเหมือนประชาชนเป็นคนโง่ ฮะไม่หลอกก็เหมือนหลอกอะไรวะเอามึงแอบซื้อกันอย่างนั้นไม่หลอกก็เหมือนหลอกแล้ววะเอา จริงไม่จริง แล้ววันนี้มึงเอามาแถลงข่าวมึงบอกว่ามีอะไรก็ให้ถามกูมีเวลาถามมึงตอนไหนกูยังไม่รู้เลยว่ามึงซื้อตกลงซื้อกันวันไหน มารู้อีกทีมึงซื้อกันแล้ว มารู้อีกทีมึงได้เสียกันแล้ว มึง G2G กันแล้ว วันนี้เนี่ยประชาชนดีใจเหรอในการกระทำพวกมึง กูไม่ได้เอ่ยชื่อใคร กูไม่ได้เอ่ยสังกัด แต่ถามว่าวันนี้เห็นประชาชนเป็นควายเหรอ ฮะ ประชาชนควายใช่ไหมวันนี้ บอกแล้วมีความประสงค์ตั้งแต่ต้นแล้วมีจุดยืนตั้งแต่ต้นกูไม่ใช่สีใดสีหนึ่งกูไม่ได้เหลืองไอ้หากูก็ไม่ได้แดงไอ้ชิบหายกูก็ไม่เป็นคนไทยธรรมดานี่แหละแต่วันนี้เนี่ยทำไมอ่ะรัฐบาลทำงานกันอย่างนี้ให้กูด่าได้ไหม ทำไมกูไม่มีสิทธิ์ด่าประชาชนไม่มีสิทธิ์พูดหรือไง กองทัพเนี่ยทำ หน้าที่อย่างเงี้ย นะสนามมวยลุมพินีแม่งปล่อยผ่านแล้วผ่านเลยนะที่โควิดมันระบาดกันชิบหายขนาดเนี้ย ไม่ใช่เพราะทหารเหรอ กราดยิงที่โคราชชิบหายกันตายกันเป็นร้อยเนี่ยไอ้หามึงเงียบความผิดมึงมีแค่เท่านี้ แต่ไม่พูดถึงอันนี้มาโอเคนะไม่รู้ว่าความประจวบเหมาะหรือความโชคร้ายของประเทศไทยกูก็ไม่รู้ แต่กูรู้อย่างเดียวว่า แผนการที่มึงจัดซื้อมาหลายพันล้านหมื่นล้านเนี่ยที่มันคลอดเอาตอนนี้ไอสัตว์มันมาตรงกับโควิดเนี่ย ประชาชนทั่วหน้าเลยทั่วประเทศเลยถามว่าไม่ซื้อได้ไหมเพราะนั่นคือเงินประชาชนเขาสะท้อนให้มึงเห็นว่าไม่ซื้อได้ไหม เขาสะกิดติ่งมึงเนี่ยมึงรับรู้ไหม นะ ฮะเขาพูดกระตุกมึงเนี่ยบอกให้มึงหยุดซื้อมึงหยุดซื้อไหม ก็ไม่หยุด เชื่อไหมไม่เชื่อ แถมยังเอากฎหมายบอกว่าอย่าวิจารณ์มากได้ไหม ถ้าวิจารณ์เนี่ยนะ ก็เจอกฎหมายเดี๋ยวอย่าต้องให้ใช้กฎหมายมึงนะชิบหายแล้วมาเอากฎหมายแม่งมาเล่นกับประชาชนซึ่ง เป็นประชาชนเป็นเจ้าของภาษีตาดำๆอย่างเงี้ยพูดได้ไง ฮะ วันนี้เนี่ย ส่งลูกหลานเข้าไปในกองทัพโดนซ้อมตายข่าววันสองวันเนี่ยหาใครรับผิดชอบผบ.ทบ.ออกมาแถลงมั้งไหม ฮะ ความเน่าเฟะเนี่ย นะมันมาให้เห็นได้ตลอดนะ ความไม่เอาไหนอ่ะ ฮะของคนที่มันบริหารอยู่หัวสุดน่ะ ในฐานะกองทัพอ่ะ มันก็ไม่เอาไหนอ่ะ แล้วให้ประชาชนด่าได้ไหม ให้ประชาชนพูดได้ไหม ไอ้ชิบหายออกมาทีไรมึงก็ใช้กฎหมายมากดหัวประชาชนตลอด เชี่ย มันจริงๆมันเป็นอย่างที่ผมพูดไหม แล้วมันน่าให้โกรธไหม ฮะ มันน่าให้ขึ้นเสียงเอกไหมวันนี้ประชาชนไม่มีสิทธิ์พูดเหรอ ฮะ ประชาชนพูดบอกประชาชนเห่า กูเห่า ประชาชนพูดบอกวิจารณ์รัฐบาล กูวิจารณ์ แล้วมันทำให้น่าวิจารณ์ไหมเล่า มันทำให้น่าพูดไหม เงินที่ออกจากหลวงเนี่ยมันไม่ทีละบาทสองบาทนะเฮ้ย ฮะ ตื่นกันได้หรือยัง เงินที่ออกจากคลังหลวงเนี่ยนะออกจากงบเนี่ยทีเป็นพันล้าน วันนี้ถามเจ้าของเงินเนี่ยซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยตาดำๆ67 ล้านคนเนี่ยเงิน20 บาท100 บาทยังไม่มีติดกระเป๋าเลยกินข้าวแต่ละวันแม่งยังไม่มีเลยแต่มึงจะไปซื้อยันมหาเศรษฐี ซื้อของเล่นทีเป็นแสนล้านเป็นพันล้าน กูไม่ได้พูดเกิน สิ่งที่กูพูดคือความจริง นะพี่น้องก็ช่วยกันหนึ่งแชร์ เขาก็ช่วยกันแชร์กัน ก็เพราะสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริง แชร์ความจริงไม่ผิดหรอกพี่น้อง แชร์กันให้มันสะดุ้งเลย นะ แชร์ให้มันนั่งอยู่ในห้องแอร์เนี่ยนะเป็นรัฐมนตรีเป็นผบ.ทบ.เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้มันสะดุ้งเลย มึงจะเอาผิดกับประชาชนเหรอวันนี้มึงฟ้องประชาชนได้ทั่วประเทศเหรอเพราะเขาออกมาด่าทั่วประเทศ วันนี้ทำได้เหรอ นะ ไอ้ชิบหาย พอจะอะไรอีห่างก็เอากฎหมายมาข่มขู่ประชาชนพอจะไม่พอใจอะไรชาวบ้านเขาเริ่มวิพากษ์วิจารณ์นะเป็นกระแสในสังคมไอ้ห่าออกมาเบรกประชาชนตลอด วันนี้ประชาชนจะตายโหงกันหมดแล้วเขาออกมาพูดเพราะว่ามันทนไม่ได้ เขาออกมาพูดก็เพราะว่ามึงใช้งบใช้ผลาญภาษีเขาอย่าใช้งบเลยนะเขาเรียกว่าผลาญภาษีประชาชนต่อปีเท่าไหร่ต่อไม่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว เป็นแสนล้านแล้ว ฮะ วันนี้ประชาชนเขายื่นมือ นะแล้วในมือประชาชนก็มีภาษีประชาชนซึ่งเป็นเงินของประชาชน นะ3 ล้านล้านกว่า ให้มึงไปดูแล นะมึงทำปู้ยี่ปู้ยำกับภาษีของชาวบ้านขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้รู้ก็แล้วไป แต่โครงการไม่รู้อย่างซื้อรถถังซื้อเรือดำน้ำซื้อเรือยกพลขึ้นบกซื้อสไตรเกอร์50 คัน 4,500 ล้านเนี่ย ชาวบ้านไม่รู้ด้วยไงกับมึงอ่ะ พอเขาไม่รู้ชาวบ้านก็มารู้ทีหลัง พอชาวบ้านมารู้ทีหลัง ชาวบ้านก็คนปะวะ เขาก็ไม่พอใจได้ เขาก็วิจารณ์ได้ เพราะนั่นไม่ได้เงินมึง มึงใช้สับแต่มันไม่ใช่เงินมึงมึงเลยใช้ซื้ออะไรก็ซื้อใช้งบไปให้หมด offer มายังไงหัวหน้ามึงก็เป็น ผู้นำรัฐบาลแล้วนี่ มันเอื้อพวกพ้องชัดๆนะและอย่างนี้จะให้ประชาชนเขาคิดไง ฮะ จะให้ประชาชนเขาคิดยังไง จะให้ประชาชนเขายิ้มโอ้โหภูมิใจจังเลย ประเทศก็จะมีเรือดำน้ำหลายลำแล้ว ภูมิใจจังเลยรัฐบาลชุดนี้ใช้เงินเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะซื้อรถถังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะซื้อสไตรเกอร์แล้ว โอ้ยจะไปรบกับใครก็ไม่รู้แหละมีไว้ก่อนรวยไง นะ ประเทศไทยรวยไง นะเงินกินข้าวประชาชนไม่ต้องมองเห็นหัวมันหรอกเก็บแค่ภาษีมันอย่างเดียวก็พอแล้วนะเก็บแค่มันประชาชนมันโง่ มันไม่ฉลาดหรอก เราซื้ออะไรไปเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกเพราะเราแอบซื้อกัน 3-4 คน ตกลง G2G ระหว่างประเทศประชาชนโง่จะตาย นะประชาชนนะอย่าเยอะ มีอะไรนะประชาชนมีหน้าที่แค่จ่ายภาษีมา ไม่จ่ายกูฟ้องมึง จ่ายมาให้ครบด้วยนะภาษีเนี่ย นะ แล้วอย่ามาก้าวก่ายวิจารณ์อะไรมากมายมีหน้าที่จ่ายก็จ่ายไปประชาชนนะโง่ ตามไม่ทัน ไอชิบหายประชาชนมันตามไม่ทันจริงๆไม่เคยรู้หรอกมึงมีกลละเม็ดกลโกงยังไงประชาชนตามไม่ทันหรอกก็ใช่ไงวันนี้คือความจริงไหมประชาชนเพิ่งรู้ว่า รัฐบาลไทย จะซื้อกองทัพจะซื้อนะสไตรเกอร์ 4,500 ล้านมีใครรู้ก่อนล่วงหน้าไหมในสิ่งการกระทำของกองทัพของรัฐบาลมีใครรู้ไหม มีใครเขาเห็นด้วยกับมึงไหมถ้าประชาชน67ล้านคนเนี่ยเขารู้ว่าวันนี้ นะมึงมาแบเลยมึงจะซื้ออะไรมึงแบให้เขาเห็นเลยแล้ววันนี้มึงจะซื้อรถถังเนี่ยสไตรเกอร์เนี่ยมึงบอกวันนี้เราจะซื้อ ประชาพิจารณ์เลยประชาชนเห็นด้วยไหมกูเชื่อแน่เลยทั้งประเทศเขาไม่เห็นด้วยในการซื้อรถถัง 4,500 ล้านกับมึงหรอก แล้วถ้าประชาชนเขาไม่เห็นด้วยมึงก็อดซื้อไงพอมึงอดซื้อมึงต้องทำไงมึงต้องแอบซื้อ ฮะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเมืองเรานะตอนนี้ เป็นสิ่งที่มันหลบเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นข้อมูลจริง วันนี้เนี่ยถ้ามาประกาศกันว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะซื้อรถถังขอความคิดเห็นจาก67ล้านคนหน่อยได้ไหมควรซื้อไหม มึงเชื่อไหมกองทัพไม่ได้ซื้อหรอก ถูกไหม ก็ไม่ได้ซื้อเพราะมันไม่จำเป็น วันนี้มันจำเป็นเหรอจะซื้อรถถัง ชาวบ้านแม่งจะอดตายกัน นะชาวบ้านอยู่บ้านไม่ได้ทำงานไม่มีอาชีพไม่มีเงิน วันนี้ชาวบ้านเขารู้อย่างเดียวว่าเอาเงินพวกนั้นภาษีคืนสู่ประชาชนได้ไหม ฮะวันนี้เนี่ยมีคนเล่ร่อนในที่สวนลุมเท่าไหร่พี่น้องเห็นไหม วันนี้มีคนเล่ร่อนอยู่ที่สวนลุมเท่าไหร่ออกข่าวหน้าหนึ่งกัน ไม่มีที่นอนกันแล้ว วันนี้ประชาชนหลายสิบคนเป็นร้อยคนนอนอยู่ที่สวนลุมที่ศาลาแดง ไม่มีที่นอนกันแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าต้องไปนอนที่สวนลุม ไอ้ห่า มีคนเล่ร่อนเพิ่มถึง เยอะถึงขนาดไหนแต่มึงไม่สนใจมึงก็จะซื้อ ไม่ซื้อตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมึงไม่ซื้อเลยได้ไหม ฮะ แต่มึงบอกว่ามึงเลื่อนขยายเวลาออกไปก่อนไม่ซื้อ ตอนนี้แต่ก็ยันว่าจะยังจะซื้อ <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตาย นะมันชื่นใจไหมมึงดื้อขนาดเนี้ย มึงไม่ฟังเจ้าของเงินเลย มึงไม่ฟังประชาชนเลย บอกว่าจะซื้อทุรนทุรายดิ้นรนจะซื้ออย่างเดียวฟังคนที่เป็นเจ้าของเงินก่อนสิ จะพูดจะจาอะไรนะไอ้รองโฆษกเนี่ยของกองทัพเนี่ย วันนี้มึงสบายใจใช่ไหมเงินแต่ละบาทเงินเดือนมึงที่มาจากภาษีประชาชนเอาหล่อเลี้ยงครอบครัวเนี่ยมันภูมิใจมากใช่ไหม นะในสิ่งที่ประชาชนท้วงติงไปแล้วมึงไม่เชื่อกันน่ะ แล้วไปปกป้องโอ้อย่าวิจารณ์นายทหารระดับสูงนะอย่าวิจารณ์ผบ.เหล่าทัพนะ เฮ้ย กำลังจะบอกว่าเงินที่พวกคุณเนี่ยดำรงชีพได้อยู่ทุกวันนี้มันเงินภาษีประชาชนอย่าเข้าใจอะไรผิดสิประชาชนมีสิทธิ์จะด่า มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ มีสิทธิ์พูด วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเมืองไทยเนี่ยเอา นะ ว่าวกันซื่อๆก็ไม่ได้ นะ แอบนินทาลับหลังรัฐบาลมึงก็ว่ากู ด่ารัฐบาลก็ไม่ได้ตำหนิก็ไม่ได้ทั้งที่แม่งการกระทำดูเลย กูปวดหัว การกระทำไม่เป็น ไม่เป็นแบบ ไม่เป็นโลไม่เป็นพายอ่ะ